สนับสนุนคลิปโดยเดอะฟาบิกอยุธยาอยู่ในทำเลในตัวเมืองอยุธยาใกล้กับวัดกล้วย แหล่งจำหน่ายผ้าสำเพ็งพาหุรัดของอยุธยาแหล่งใหญ่ที่สุดนะครับจำหน่ายผ้าไหมผ้าซิ่นผ้าจกหรือชุดพิธี ชุดแต่งงานนะครับชุดจัดอีเวนต์หรือผ้าในการจัดอีเวนต์ต่างๆนะฮะ ออกแบบและจำหน่ายผ้าม่านทุกชนิดรางม่านนะครับสนใจทักหรือโทรกันได้นะครับเอาละครับหลังจากนี้ไปมารับชมคลิปกันต่อนะครับขอบคุณที่รับชมผู้สนับสนุนครับ สวัสดีครับขณะนี้ทุกท่านอยู่กับช่องTURUNMUTHU Channel นะครับผมวันนี้นะครับเรายังอยู่กับยาง Pilot Sport SUV นะครับผมยางตัวนี้นะครับเราอยากรู้ว่าการขับขี่เป็นอย่างไรเป็น EP ที่2แล้วนะครับผมเราจะเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นกับยางเดิมหรือไม่นะครับไปติดตามรับชมกันนะครับก่อนรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ เอาละครับทุกคนยางตัวนี้นะครับอย่างที่เราได้รีวิวกันเมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่า ยางเก่าเป็น Dunlop นะครับ PT3 นะครับ Grand Prix นั่นเองนะฮะหลังจากเปลี่ยนตัวนี้จะให้ความแตกต่างหน้ามือไปหลังมือหรือจะเบเบหรือจะ ไม่แตกต่างหรือจะดีกว่าเดิมยังไง มารับชมกันครับผมทุกคน แล้วก็มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนยางหลังจากที่ได้เปลี่ยนไป EP ที่แล้วนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับทุกคน ช่างก็ทำการถ่วงล้อกันนะครับ ที่สำคัญนะครับการถ่วง แบบนี้คือเราใช้ถ่วงแบบแปะกาวนะครับเราไม่ใช่ใช้ถ่วงแบบคีบนะครับเนื่องจากจะทำให้แม็กของเราเป็นรอยนะฮะก็ขอบอกเขาว่าเราขอเป็นแบบแปะตะกั่วแล้วกันนะครับก็โอกาสหลุดไหมมีบ้างแต่ตั้งแต่ใช้งานมาตั้งแต่7ปีกับดันลอปตะกั่วไม่หลุดนะครับก็เป็นแบบแปะมาเหมือนกันนะฮะไม่มีหลุดนะครับถ้าหลุดคุณก็เข้ามาที่เขาแล้วคุณก็มาให้เขาถ่วงใหม่ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเขายินดีรับประกันงานนะครับให้คุณนะฮะ พร้อมเปลี่ยนยางที่นี่ข้อเสนอเดียวกันครับ B Quick Tire Plus นะฮะ Auto Back นะครับ รั่วตำแตกอะไรพวกนี้เขารับประกันยางให้เราอยู่แล้วนะฮะภายในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีหนึ่งหรือ2ปีก็แล้วแต่นะครับตามแต่เงื่อนไขที่มีให้นะครับ ก็อันนี้โปรโมชั่นที่เราได้ก็คือเราได้บัตรเติมน้ำมันของ PT ด้วยนะครับสะสมแต้มนะครับแล้วก็บัตรพวกซื้อของในปั๊ม PT สามารถมีส่วนลดด้วยนะครับ 3% นั่นเองนะฮะ และเติมน้ำมันก็มีลดเปอร์เซ็นต์ลงไปด้วยนะครับสำหรับเปลี่ยนยางที่ Auto Back นะครับโปรที่ช่องเราได้นะครับ ส่วนราคานะครับ2แถม2เป็นเท่าไหร่ยังไม่บอกครับเดี๋ยวรอดูตอนเปลี่ยนยางเสร็จดีกว่าว่าคุ้มไม่คุ้มอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนมาคอมเมนต์ด่ากันครับด่าผมไม่ใช่ครับ ไม่เรียกว่าด่าเอามา community กันดีกว่าว่าราคาเนี้ยคุ้มหรือไม่คุ้มหรือว่าเราโง่เองว่าเปลี่ยนราคาที่โดนบวกหรือเป็นราคาที่มันโคตรถูก นี่เลยครับก็ทำการถ่วงทีละล้อให้เรานะครับ ก็ช่างก็ทำอย่างละเอียดเลยที่เขาทำละเอียดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะช่องเรามาถ่ายด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าปกติเขาก็น่าจะทำละเอียดอยู่แล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะฮะในการใช้รถนั่นเองนะครับ ก็ทำการถ่วงกันทีละล้อเลยครับไม่เมื่อกี้ถ่วงไม่ลงครับมันยังสายอยู่นะฮะก็ทำการถ่วงใหม่นะครับนี่ ถ่วงใหม่เพิ่มตะกั่วเข้าไปนะครับให้ความเรียกว่า เที่ยงตรงกันเลยทีเดียวนะครับหมุนกันยาวๆติ้วๆเลยนะฮะเอาให้ชัวร์เลยนะครับ ชักอยากรู้แล้วเหมือนกันครับตอนนี้ใจร้อนแล้วฮะ Pilot Sport 4 SUV ยางที่เขาล่ำลือกันนักหนาว่าเป็นยางที่ค่อนข้างเรียกว่าระดับบนๆของมิชลินเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรถ PPV หรือ SUV เนี่ยมันให้ความเกาะถนนดีหรือว่าให้ความนุ่มนวลหรือว่าการรีดน้ำเป็นอย่างไรบ้างจากคำล่ำลือที่เลือกรุ่นนี้นะฮะก็ได้คำล่ำลือมาพอสมควรนะครับทั้งในขับของตัวรถ PPV เองนะฮะก็ได้มีคนหลายคนที่เข้ามาใช้แล้วก็ให้คอมเมนต์ไปในทางที่เลือกสมรรถนะมันดีทีเดียวนะฮะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง จริงๆก็มองไว้2รุ่นนะครับมองไว้เป็น Pilot Sport 4 SUV ตัวหนึ่งนะฮะกับตัว Primacy SUV คือเน้นนุ่มไอตัวนั้นเน้นนุ่มแล้วก็เบรกก็ดีฉลับหนึ่งซึ่งทุกคนใช้มาเขาก็คอมเมนต์ว่าโอเคอ่ะมันนุ่มเชละนะฮะ ทีนี้แต่ว่าตัว Pilot Sport 4 SUV เนี่ยเขาว่ามันเหนือกว่าในเรื่องของพวงมาลัยก็คมนะฮะ การเบรกการทรงตัวต่างๆการขับที่ความเร็วสูงการรีดน้ำนี่ว่ามันดีเยี่ยมนะฮะเราฟังแต่คำเล่าลือมาอย่างเดียวครับไม่ได้ลองของจริงวันนี้มาลองของจริงแล้วนะฮะมาดูกันเป็นยังไงเอาละครับก็เสร็จไป1ล้อแล้วช่างก็ยกล้อขึ้นมานะฮะใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะทีละล้อแล้วก็ทำการล็อกน็อตนะฮะแต่ยังล็อกไม่แน่นนะครับล็อกเพื่อจะขัน torque อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ได้ทำการใส่เข้าไปนะครับ อย่างใจเย็นมากๆนะครับช่างทำซึ่งบอกเลยว่างงเหมือนกันนะคะในการทำครั้งนี้ คือ รถของ ช่องTURUNMUTHUที่เป็นต้นแบบที่นำไปเปลี่ยนวันนี้ ได้รับการทำที่ค่อนข้างจะนานมากกว่าคันอื่นซึ่งคันอื่นน่ะอย่าง Pajero Sport ข้างๆน่ะเขาใส่เสร็จเขาออกไปเลยนะไปตั้งศูนย์แล้วเขาไปสามารถกลับบ้านไปแล้วแต่รถของช่องเราเนี่ยเมื่อเราทำการถ่ายทำเราก็ไม่ได้ไปเกะกะหรือขวางทางอะไรเขาเลยนะเราถ่ายอยู่ข้างๆห่างๆเขานะแต่ของเรานี่ได้รับการพิถีพิถันในการทำนานจริงๆนะทุกคน เรียกว่าโอ้โหครึ่งวันกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งไม่รู้ทำไมว่ามันนานขนาดนั้นนะครับก็เป็นทริคสาระขำๆให้ทุกคนเรียกว่ามาชมดูแล้วกันว่ามันเป็นเพราะเรามาถ่ายทำหรือว่าเป็นเพราะขั้นตอนการ QC ของเขานะฮะ อันนี้เราถ่ายทำไปเราก็ว่างๆแล้วก็พูดคุยกับช่างไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราถ่ายอย่างเดียวนะครับช่างทุกคนเนี่ยให้ความ friendly กับเรามากนะฮะถามอะไรตอบได้ทุกคนหมดครับคุยได้ทุกคนหมดแต่ว่าที่เราไม่ใส่เสียงการพูดคุยของเขามานะครับเราทาง เรียกว่า ทางผู้จัดการ Autobacs เขาก็เรียกว่าขอให้เซ็นเซอร์เสียงตัวนี้ไปแล้วกันนะครับในบางทีบางอย่างเป็นข้อมูลทางเทคนิคของเขานะครับไม่สามารถเผยแพร่ได้นะฮะ ก็นะครับก็ฟังเสียงผมเป็นคนเดียวดีกว่าสนุกกว่านะครับแล้วครับช่างก็เริ่ม ขันแล้วนะครับผมเริ่มเอาน็อตล็อกนะครับขันประแจล็อกนะครับทีละล้อนะครับขันโดยที่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ละล้อหน้าล้อหลังขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ก็มาอยู่กับล้อหน้าแล้วครับล้อหน้าก็เริ่มใส่แล้วฮะทุกคน เอาแล้วนี่ก็เริ่มใช้ประแจขันแล้วครับเขาจะขันตรงข้ามกันนะครับเพื่อให้ล้อและน็อตมันอยู่ตัวได้ความเรียกว่าประเก็นประกบมันเท่ากันนั่นเองนะฮะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับดูเป็นไงครับยางให้ความแบบดูแบบว่า มันก็ดูดีกว่า ตัวดันลอปนะเรียกว่าดีไซน์อ่ะมันดูสวยกว่าในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ว่ามันดูสวยกว่าแล้วเอาเป็นว่าผมชอบเลยดีกว่าดีไซน์ตัวเนี้ยอันเดิมอ่ะดันลอป PT3 ยางมันจะออกเหลี่ยมๆนะฮะไม่มนกลมแต่มิชลิน Pilot Sport 4 SUV ตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกว่าพอใส่ไปแล้วล้อเนี่ยด้านข้างมันอ้วนนิดนึงมันอ้วนกว่าดันลอป PT3 นะฮะมันอ้วนแล้วมันกลมกว่า มันมีความป่องกว่านั่นเองซึ่งความคิดของผมว่าความป่องเนี่ยมีความแอบหวังไว้นะว่ามันจะนุ่มนวลกับ Dunlop PT3 แต่ถามว่ามันเทียบกันได้ไหมยางเก่าที่ใช้มานานแล้วกับยางใหม่มันเทียบกันไม่ได้แน่ๆเลยเรื่องความนุ่มนวลเพราะยางเก่ามันแข็งกระด้างถูกป่ะเนื้อยางมันแข็งแล้วแต่เอาเป็นว่าเทียบกันดูแบบว่าเป็นความรู้สึกแล้วกันนะครับว่าใหม่มันก็ต้องนุ่มกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะนุ่มกว่าเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนมากน้อยเห็นผลขนาดไหนเดี๋ยวมาลองขับกันเอาละครับเรียบร้อยแล้วช่างก็ถอยออกมาแล้วครับใกล้แล้วครับโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเอาละครับเอาขับขึ้นไปตั้งศูนย์แล้วนะครับเราจะได้ทดลองขับกันแล้วทุกคนว่า Michelin Primacy SUV ที่เราไม่ได้เลือกนะฮะ กับตัวที่เราเลือกคือ Pilot Sport 4 SUV ตัวนี้ มันเต็มความคาดหวังของเราไหมเอาละครับขึ้นแล้วครับขึ้นเครื่องตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว นี่เอาละครับช่างก็ทำการขันค่าต่างๆนะครับจับความเที่ยงตรงของศูนย์ผ่านเครื่องนะครับปึ๊บปั๊บปิ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปิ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 ๊บปึ๊บปั๊บก็ว่ากันไปนะฮะ ขันนู่นขันนี่นะครับตรงนี้เป็นเรื่องของช่างผู้ชำนาญนะครับ ก็เช็คโยกกันไปโยกกันมาเอาละศูนย์ดีศูนย์พร้อมนะครับจะบอกว่าสิ่งสังเกตได้นะบอกตรงๆว่าหน้ายางนะครับ265 50นะครับ R20 ตัวนี้ของ Pilot Sport 4 SUV เนี่ยหน้ามาเทียบกันแล้วเมื่อเอามาวางคู่กับ Dunlop PT3 แล้วหน้ายางของ Michelin Pilot Sport 4 SUV นี้มีความใหญ่นะครับที่มันสัมผัสดอกยางที่มันสัมผัสกับพื้นเนี่ยมันใหญ่กว่า Dunlop PT3 อีกต่างหากด้วย มันเลยทำให้เราดูว่าล้อมันอ้วนขึ้นไงครับทุกคนด้านข้างมันแก้มมันป่องขึ้น นะฮะ Dunlop PT3 ที่ติดรถมาเนี่ยมันจะหน้า265เนี่ยมันจะแคบกว่า ของตัวมิชลินอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เนี่ยครับด้านข้างแก้มมันจะป่องออกมานะฮะ เอาละครับก็ในส่วนตัวมีความคิดนะครับก็คิดไว้ว่าสั่งเขาเลยว่าผมขอเติมลมไปเลยนะครับ34ทุก4ล้อนะครับตอนที่เราจะไป test กัน34ทุก4ล้อนะทุกคน34ทุก4ล้อเดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งกันว่าเฮ้ย34เนี่ยลมยางประมาณนี้มันจะให้ความแบบเรียกว่าตึงตังขนาดไหนนะครับซึ่งส่วนตัวก็ ขับทั้งลม30ทั้ง4ล้อแล้วก็34ทั้ง4ล้อจะเติมอยู่2สเปคแค่นี้เองนะฮะถ้า30ก็อารมณ์แบบนุ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อยก็ มันเป็นสเปคข้างประตูอยู่แล้วล่ะครับเขาให้เติม30ของ Toyota นะฮะแต่ว่าในเรื่องของ34ก็รู้สึกมัน รถมันเบาขึ้นมันขับประหยัดน้ำมันขึ้นมันก็ขับได้คล่องตัวขึ้น อันนี้อยากจะลองรถที่ลม34ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอ34ขับแล้วเป็นยังไงเรามาปล่อยลมเหลือ30ดูซิว่า เราชอบอันไหน นี่ตั้งศูนย์ด้วยเครื่องแล้วนะครับเอาละใกล้ได้ขับแล้วทุกคน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวมาดูผลการทดลองขับหลังจากที่เปลี่ยน Pilot Sport 4 SUV นะครับความแตกต่างของ ตัวนี้จะเป็นอย่างไรบอกเลยว่า PPV คันนี้ เราได้ทำการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับเป็นตัวเรียกว่าไม่ใช่ firm นะครับเน้นนุ่มแล้วกันนะครับไม่ใช่ firm เน้นนุ่มแล้วกันเพราะว่า firm เนี่ยขับแล้วมันเหนื่อยนะฮะคือเขาบางคนชอบเร็วแต่ว่าอันนี้คือเขาเปลี่ยนเพื่อให้มันนุ่มนะครับนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีการโช้คกับสปริงตัวนี้ยก2นิ้วด้วยทั้งหน้าและหลังนะครับ ได้แล้วครับเสร็จแล้วทุกคนมาดูนะครับไปลองขับกันดีกว่าตัวนี้ยก2นิ้วมาด้วยนะฮะบอกเลยยก2นิ้วมาแล้วก็เปลี่ยนยางมาใหม่แล้วยก2นิ้วทั้งหน้าทั้งหลัง ไปนะครับไปลองขับกันไปทุกคนขึ้นรถครับ เอาละลองขับแล้วหลังจากที่ขับลมยาง34ทุกคนขอบอกเลยว่า มันออกแนวแบบ firm แบบว่ารถมันเบาขึ้นอ่ะเบากับ PT3 อีกลมยางเท่ากันนะ34เบากับ PT3 แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยให้ความเบาขึ้นกว่าเดิมอีก นะครับเบาขึ้นกว่าเดิมหมุนรู้สึกคล่องตัวกว่าเดิมแล้วก็เบรกกระชั้นชิดทุกอย่างเอาง่ายๆดีกว่า PT3 Dunlop ทุกๆด้านเลยเนื่องจากอันนั้นจะเป็นยางที่ใช้งานมาแล้วด้วยก็ได้นะฮะในส่วนหนึ่งของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่าส่วนความนุ่มนวลขอบอกเลย34ให้ความตึงตังน้อยกว่า Dunlop PT3 อย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยังมีความตึงตังในเรื่องของ พื้นถนนรอยต่อต่างๆแต่ท่านถามว่ารับได้ไหมรับได้เนื่องจากช่วงล่างคันนี้มันทำมาเป็นแบบเน้นนุ่มนะครับเป็น comfort นั่นเองพอไปเจอยางตึงตังตึงตังเข้าไปอย่างเงี้ยมันกลายเป็นพอดีและ balance เลยเนี่ยครับลองขับดูนะครับนุ่มนวลผ่านสันผ่านเนินต่างๆเรียกว่าโอเครับได้ ทีนี้นะครับเรามาลองกันดูว่าเปลี่ยนลมยางเป็น30ดู30นะครับผลการทดลองขับนะครับขอบอกว่า30ทั้ง4ล้อขอบอกว่ามันออกแนวแบบโคตรนุ่มอะทุกคน Dunlop คือมันไม่นุ่มอย่างนี้นะฮะมันออกจะมีแนวแบบนุ่มแบบถีบๆขึ้นมานะครับแต่ตัวมิชลินตัวเนี้ยขอบอกเลยว่ามันออกแนวประเภทแบบว่าเรียกว่าโคตรนุ่มขึ้นมาในเรื่องของนุ่มมากๆทั้ง4ล้อเลยดีกว่าเป็นที่ยางใหม่ด้วยเนื่องจากแก้มยางมันอ้วนเห็นไหมแก้มยางมันอ้วนขึ้นมาด้วยแล้วก็ ความสัมผัสในเรื่องของยืดหยุ่นถือว่าให้คะแนนแล้วกันเอาดีกว่า Dunlop PT3 ทุกๆทางเลยนะครับกับราคาที่ได้มาด้วยนะฮะถ้าบอกว่าส่วนตัวตอนนี้กลับมาใช้ลมที่ 30 30 ทั้ง 4 ล้อนะครับจากเดิมจะขับ 34 ตลอดแต่รู้สึกว่า 30 30 4 ล้อตัว มิชลินนะครับ Pilot Sport 4 ตัวนี้ให้ความเรียกว่า โอเคกว่า นะครับก็เลยขับที่ 30 30 4 ล้อแล้วครับตอนนี้ก็พวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากอะไรมากมายนะครับแล้วก็ให้ความนุ่มนวลเรียกว่ารถได้ความนุ่มมากขึ้นเบรกเกาะถนนอะไรเจอถนนลื่นๆลองแล้วโอเคเบรกอยู่สมคำล่ำลือครับขอบอกว่าสมคำล่ำลือจริงๆนะฮะตัวนี้ ให้คะแนนว่าให้9เต็ม10เลยนะครับในส่วนตัวของช่องTURUNMUTHU Channel นะครับทีนี้มาถึงท้ายคลิปแล้วจะบอกว่าราคาเท่าไหร่อยากรู้ใช่ไหมราคาที่เราได้มาเนี่ยทั้งหมดราคาที่ Autobacs เขาเปิดนะครับเขาบอกเปิดเส้นละ 11,000 นะครับทุกคนถ้า4เส้นก็ 44,000 บาทนะทุกคนแต่ว่าเราได้โปร2แถม2นะฮะ2แถม2เนี่ยมันจะจ่ายแค่ 22,000 บาทเท่านั้นนะทุกคน กับยาง4เส้นซึ่งเราหารออกมาแล้วก็ตกเส้นหนึ่งประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 นิดๆก็ถือว่าเทียบกับ Pilot Sport ต่างๆหรือว่า Primacy SUV แล้วเรียกว่า ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าอันนั้นก็เส้นหนึ่ง 7-8,000 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มในราคานี้แต่ถามจริงๆผมได้เช็คราคากับร้านยางร้านอื่นแล้วก็ทั้งที่อื่นแล้วมันตกจริงๆยางเส้นนี้มันตกประมาณเส้นละ 9,500 เองซึ่ง Autobacs เขาอาจจะบวกขึ้นไปประมาณเส้นละ 1,500 นะครับ เส้นละ 1,500 เขาก็บวกอีก 3,000 แต่ทำยังไงบวกลบคูณหารแล้วมันก็คุ้มอยู่ดีอะทุกคน ใช่ไหมถ้าที่อื่นมันเส้นละ 9,000 กว่าบาท 9,500 2 เส้นก็ 18,000 19,000 และ4เส้นก็ 38,000 ยังไงเสีย 22,000 ก็คุ้มขู่ จริงไหมครับทุกคนเอาละครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็เป็นรีวิวการไปเปลี่ยนยางแล้วก็ราคาให้ทุกคนฟังนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTURUNMUTHUนะครับ Channel กันด้วยมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับคราวหน้ามีอะไรดีมาพบกันอีกนะครับสวัสดีครับ